โอ้โห ข้างทางนี่ไงป้าอู้ สวยสวยสวย สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋าปวดตาแฮงเลยเมื่อวานนี่บ่ได้เฮ็ดวิดีโอเลย นอนตั้งแต่5 ทุ่มบ่ไหวแฮงกลับมาใส่แว่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาใส่แว่นอีกครั้งหนึ่งไม่ไหวจริง ๆ เจ็บตาแฮงเจ็บจนหอดหัวขึ้นมาเบ้า ลงมานี่คืออยู่ไม่ได้เลย ต้องกลับมาใส่แว่นอีก Look at this สวยไหม วันนี้จะพาทุกคนไปหาเห็ดนะคะ ทุกคนจะจักสิได้บ่ได้เนาะแต่ก็ไปเบิ่งนะคะ เดี๋ยว I take my ตะกร้าก่อนนะ อันนี้เป็นมีดจากประเทศไทย ตัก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 ไปค่ะ ช่วงนี้ถ้าตอบคอมเมนต์ผู้ใดซ่าก็ขอโทษแล้วนะเจ็บตาแหงฝืนบ่ได้เลย2 มื้อ3 มื้อโอ้ยว่าใกล้แล้วแหละบ่ได้ใกล้ด้วยนะใกล้ตาย ใกล้ตายยายคอยค่ะ โอ้ยจะระเบิดจะระเบิดคอยนอนดึงมาประมาณตี 2ตี 3ตั้งแต่คอยมาเกือบ2 เดือนคอยเฮ็ดวิดีโอเนาะเพราะว่าคอยลงมือละสองคลิปสองคลิปได้ เพราะว่าปล่อยเป้าหมายปล่อยหมอย เพราะว่าเป้าหมายโอ๊ยเพราะว่าเป้าหมายของข้อยเนี่ยมันชัดเจนข้อยอยากเมื่อแล้วข้อยอยากได้เงินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ข้อยสิไปเฮ็ดรีสอร์ทถมดอกถมดินนี่ยังเป็นอย่างน้อยก็ได้หลังนึงก็ยังดีความคิดข้อยอะนะข้อยเลยเฮ็ดงานหนักมาอยู่นี่เนาะเพราะว่ากับช่วงที่แบบว่าต้องขยันวันนี้มันบ่ไหวตอบคอมเมนต์ซ่าเนี่ยก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อเออ เจ็บหน่อยจ๋าขนาดเลย เจ็บแฮงเจ็บแฮงเฮาจ้องกับโทรศัพท์นี่ แต่อยากโมงเอาไอ้เริ่มเฮ็ดคลิป4 ทุ่มนี่คือเริ่มเฮ็ดคลิปแล้ว4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2อ่ะ4-5 ชั่วโมงจ้องในโทรศัพท์น้อยๆขึ้นเบิ่งเอาอีหลีบ่ไหวต้องกลับมาใส่แว่น เป็นสาวแว่นเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าแว่นนี่เป็นแว่นกรองแสงนำเนาะแว่นกรองแสงแว่น ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย ใต้ท้องฟ้าเดียวกัน เขาเขียดแล้วบอคือเฮ็ดนางงใส่อาย สวัสดีค่ะทุกคนจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดเด้อจ้ามาซอบเบิ่งเห็ดตะกร้าเอามาแต่บ่เอาลงมาดอกย่างบ่ได้เอาใส่ถุงเอามา เจ้าสะดุดเด้อยายเนี่ยมีคนเขี่ยก่อนข่อยแล้วนี่เห็ดอยู่นี่เห็ดอยู่ฝรั่งเศสตรงอายุนี่ต้องเขี่ยด้วยจ้ะใบไม้มันหลาย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ นี่ เห็ดก็น้อยน้อย ได้ ใส่แว่นตามาพุ้นได้ มันสิบ่พ้อแน่บ่ เด็กน้อยมาทัศนศึกษาบ่ Stop first, darling. ตรงนี้แหละ แต่ว่ารอบนี้บ่มีเลยแหม ทั้งๆ ที่อ้ายจ่งแบบหลายเลยเนาะ มื้อนั้นเนาะ น้องว่าอ้ายจ่งหลายบ่ คือบ่มี มันยังบ่ใหญ่เลยพี่น้องจ๋า ข้อยฟ้าวมาโพด เอาไว้ก่อน เปิดตู้ก่อน
Yeah, go in, huh? Slowly.
เก็บไว้ก่อน นี่ทุกคน เรามาตรวจสอบดูเฉยๆ เรายังไม่เอานะคะ เขากำลังเกิดอะ เต็มเลยนะ เยอะอยู่นะ ยังบ่ได้มาอีกอยู่ เป็นอาทิตย์พุ้นละ พอสิใหญ่ ยังบ่ได้ใหญ่เลยนะ ใช้เวลานะ เห็ดมันปูใช้เวลาโตแล้วก็นานแก่ ไม่มีเห็ด No เห็ด จะเดินกลับนะคะ เจอเห็ดมันปูข้างทาง นี่ไงป้า อู้
Big.
นี่ เอาเองก็ได้ โอ้
I need to take the bag, huh?
เนี่ย wait, wait. ตรงใกล้เมื่อกี้เดี๋ยวดิ ตรงที่อ้ายเอานั่นแหละ นี่ ข้างทางเลย แตกซ้ำ คิดว่าจะไม่ได้วิดีโอแล้วนะ ก็เลาะไปแรกๆ อ้ายบอกว่าบ่หาแล้ว เพราะว่ามันจะบ่เฮ็ดให้เราเสียดายเวลาเราสิไปสวีเดน
One more.
โอ้ย โอ้ย เห็นว่าก็ได้ นี่สวยอย่าเพิ่ง โอ้โห ขอชื่นชมหน่อยนะ โอ้ยป้าอยู่ได้กินออมเล็ตแล้ว
Yeah, I have my omelette. Ah, they are perfect.
อือฮึ เกือบจะไม่ได้แล้วไหมล่ะ ไป มีอีกไหม
I didn't see that one.
อันนี้มันอยู่อย่างนี้ ขาไปด้วยอะ โอ้ ได้เยอะแล้ว ผู้ใดยังมาเห็ดมีก็แม่โอ้ ผู้ใหญ่เห็น มิสเตอร์จอห์นเห็นอุปา สวยสวยสวย
Good.
สวยสวยสวยผู้ใหญ่เห็น มีคนบอกว่าอยากมาหาเห็ดอยู่สวีฝรั่งเศสกับน้องไอพี่น้องมันไม่ได้หาง่ายเด้อ อยู่นี่นะบ่แม่นว่าไอ้ขี้ถี่เด้อ มันหาบ่ง่ายแต่เป็นเห็ดดำขาส้มเนี่ย เดือนกันยาเดี๋ยวไอ้พาไปเด้อ แต่เดือนนี้มันยังบ่มี โอ้ยนี่ด้วยนี่ปะเห็นไหม คลิป มันยังไม่โตปะ เก็บไว้ก่อนนะ You see? Yeah.
Mm-hmm. Yeah, it's really.
โอ้เมื่อกี้ว่าสิเมื่อแล้วเด้อพี่น้องใจทอด เพิ่นก็คือสิฮู้นี่แหละว่าพ่อใหญ่กินไข่เจียวใส่ เห็ด นี่ไงปะโอนแล้วแก่แล้ว You see?
Mm-hmm.
กิจกรรมของคุณป้า พาคุณป้ามาหาเห็ด เพิ่นก็มีความสุขนะ
Pas il va
มันบ่ได้คือสวีเดนเนาะปะเนาะ เนี่ย not so easy ดอก
Non.
สวีเดนนี่มันเห็นเลย ไป not bad ดอกใหญ่กว่าเดิม หายากเห็ดอยู่ฝรั่งเศสปะ go home กันนี่เห็นบ่นี่เขาเจ้ามาเขี่ยก่อนเฮา เขาเจ้ามาคอยมาเจ้าเขี่ยไปคอยเขี่ยมา ทับไปทับมาอยู่แบบนี้เพราะว่ามันไม่ได้หาง่ายคืออยู่สวีเดนเนาะ อยู่สวีเดนพระเจ้าเห็นเป็นดอกเลยเด้ซะ ไปค่ะเขี่ยสนั่นหวั่นไหวแล้ว ส่วนมากจะเป็นคนในพื้นที่ ยายที่อายเอาเห็ดให้ปีที่แล้ว แล้วก็อยู่แถวนี้แหละ แล้วก็คงมาซอมเบิ่งคืออายนี่ละมั้ง ฝนตกแบบนี้เนาะ ก็มาหาเบิ่ง เมือเราได้ไปนี่ได้ ได้อาหารให้พ่อใหญ่แล้ว มันบ่มีหมู่ใหญ่ มันแบบว่าอยู่ยายกัน ว่าวแล่นออกกำลังกาย ยายกันทีละดอกสองดอกแบบนี้ เขี่ยตลอดก็คงจะไม่ได้แหละ ปากก็รัดเลยนี่ ให้อายแม่จะหาดอก ขอว่า ความฝันคงบ่เป็นจริงดอก ไปเมือ กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทอดไข่ให้ป๊า Tomorrow omelette เหรอ
Yes.
โอเค
Omelette with this.
ไปค่ะ